ไปไปไป
นางเอกมิวสิกนะเว้ย
เอ อไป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 
ด้วยนะ
เอาไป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 ดี
ก็นี่ไง
ไปไหนมา
มาที่หนองบัวแดงค่ะ อุดรธานี อุดรธานีค่ะ
โอ้โหนี่ไม่เพราะไม่
เกินบรรยายเกินบรรยาย
ไป ถ่ายอันนี้แล้วเนี่ย
บรรยาย
มันไปหักล้างกับอันแรกที่ถ่ายเลยนะ
เกินบรรยาย